เมื่อมีน้องๆ FC มาบอกว่าไข่อีสเตอร์นั้นสามารถเปิดและสุ่มเจอบอสได้ เพราะงั้นแล้วสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเปิดไข่อีสเตอร์จำนวน หนึ่งร้อย ผล เพื่อสุ่มบอสใน map มาเป็นลูกน้องของเราครับ คลิปนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมกันเลยครับ สำหรับใครสนใจ game pass ใน map Blox Fruits หรือ game pass ใน map ฟิตอย่าลืมครับ v4 Shop มีบริการ game pass ใน map ต่างๆ ใครสนใจ ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ วันนี้ครับผมจะมาใช้อาชีพใหม่ที่บอกเลยว่าโคตรโกงมากๆ ซึ่งความสามารถเนี่ยบอกเลยว่าทำให้ดาบหยกกับหน้ากากหยกเนี่ยเป็นของกากไปเลยนะฮะ นั่นก็คืออาชีพคนโยนไข่ครับ ใช่ป่าวะ เออใช่แหละนะฮะ ซึ่งไข่ที่ออกมาเนี่ยจะสามารถสุ่มเหล่าซอมบี้ มนุษย์หมาป่าหรือหมาป่าตัวน้อย และอาจจะมีโอกาสออกบอสด้วยนะครับ และความสามารถของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะออกไข่ทุกๆสองนาทีครับ ซึ่งบอกเลยว่าเร็วมากนะฮะ เพราะงั้นแล้วคลิปนี้เราจะมาเปิดไข่ทั้งหมด หนึ่งร้อย ฟองครับ เพื่อตามหาเหล่าบอสใน map นะฮะ มา วี เอส กับบอสกระต่ายครับ ผมจะทำสำเร็จหรือเปล่า รับชมให้จบกันด้วยนะครับ เอาละครับผมไปรับชมคลิปกันเลย และจุดแรกที่เราจะบุกนะฮะ นั่นก็คือจุดค่ายครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีไข่อยู่จำนวนหนึ่งแล้วนะฮะ อ่าดู ผมจะใช้ไข่แค่แปดฟองครับ แต่บนรถเนี่ยมีเยอะแล้วนะฮะ และไข่ใบโตเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเปิดตอน แปดหมื่น เมตรครับ มาดูซิว่าค่ายเนี่ยใช้แค่แปดฟองเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมจะช่วยยิงด้วยนะ เออเผื่อมันไม่ไหวนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ แต่จริงๆอ่ะผมว่าแปดฟองก็ไหวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้เลยเปิดสักฟองหนึ่งก่อนนะครับ มายังอ่ะมาแล้วปึ๊บเปิดเลยอุ้ยหมาป่าตัวใหญ่ท่านผู้ชม เปิดอีกหมาป่าตัวเล็กครับ เปิดอีกซอมบี้ไปเลย เปิดอีกหมาป่าตัวเล็กสองตัว เปิดอีกอ่าคาวบอย เปิดอีกหมาป่าตัวเล็กสี่ตัว เปิดอีกหมาป่าตัวเล็กอีกสี่ตัว ลุยเลยลูกพ่อลุยเลยลุยเลย เปิดอันสุดท้ายซอมบี้สองตัวครับ โอเคเละเทะผมบอกเลยเละเทะนี่ช่วยยิงนะฮะช่วยยิงง่ายเลยอ่ะเพราะว่าเรามีตัวถ่วงให้เราไงมันมีตัวดึงความสนใจนะฮะเราก็ยืนยิงชิวๆไปเลย โอ้โหชิวเลยอ่ะบอกเลย ชิวเลยอ่ะหมดแล้วเหรอเอ้า หมดแล้วเหรอว้าย ง่ายจังโอเคไปเก็บเงินแดงกันดีกว่า ปึ๊บ เก็บเงินแดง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 โอเคปืนใหญ่ก็ทิ้งไปโอเคจุดที่ไข่ทองคำ drop จุดแรกของค่ายนะฮะคือจุดนี้ครับอ่ะเก็บเลย และตรงนี้ก็เป็นจุดที่ไข่ทองคำ drop จุดที่สองครับอ่ะเก็บเลยโอเค เอาละจุดต่อมาครับท่านผู้ชมครับเหมืองถ่านหินครับเดี๋ยวจุดนี้นะฮะผมมีไข่อยู่สี่ฟองครับมาดูซิว่าไข่สี่ฟองเนี่ยจะช่วยให้เราชนะได้ง่ายๆหรือเปล่านะครับอ่ะวางระเบิด จุด แล้วก็รีบวิ่งมาหลบ บึ้ม โอเคเรียบร้อย ปึ๊บ อุ้ย ว่ายว่ายว่าย โอ้โหมาเยอะมากอ่ะ งั้นก็ เสก มาลูกน้องของฉัน เสกไป เสกหมาป่า โอเคมีแค่นี้เนาะอ่ะปล่อยให้เขาแบบว่ายื้อให้เราครับแล้วเราก็ไปกันต่อ รู้สึกว่าลูกน้องผมจะเคลียร์แล้วนะฮะนี่ไงระเบิด เอาไข่ใบใหม่เก็บมาไว้ก่อนอะไรอะแค่สี่ใบเองนะสี่ใบนี่เคลียร์หมดแล้วเหรอมันจะง่ายไปไหมอะคะพี่น้องไข่แค่สี่ใบเคลียร์เหล่าซอมบี้หมดเลยอะ บึ้ม โอเค เดี๋ยวผมเก็บถ่านหินด้วยรถไฟต้องการถ่านหิน เก็บคบเพลิงด้วย แล้วก็เอาแจกันมาวาง แล้วก็เก็บหน้ากากเก็บทองเก็บเงินเก็บแผ่นศิลาโอเค แล้วก็ไปหาแผ่นศิลาแผ่นสุดท้ายครับ เก็บมา แล้วก็เก็บไข่ครับตรงไข่เนี่ยจะมีสัญลักษณ์นะครับผมเป็นมีดแวมไพร์กับอันนี้อะไรอ่ะ ยู เอฟ โอ เหรอคงงั้นมั้งไปไปกันต่อครับ วางปุ๊บวางปั๊บเรียบร้อยเก็บไข่มา เก็บถ่านหินด้วยเก็บเงินแดงเก็บเงินแดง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 และดาบหยกดาบหยกนี่เอามาไว้ตรงนี้เลยช่องที่สามนะครับเก็บเงินแดงเก็บทองแค่นี้ตัวโอเคหมดธุระแล้วครับผมไปกันเลย และตอนนี้เราก็มาถึงปราสาทแวมไพร์แล้วครับปราสาทแวมไพร์ผมจะใช้ไข่อีสเตอร์จำนวนเจ็ดฟองครับในการช่วยผ่านด่านนะฮะมาดูซิว่าผมจะผ่านแบบชิวๆหรือเปล่าสำหรับปราสาทแวมไพร์นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวหมาป่า เฮ้ยอย่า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 ตีม้าอย่าตีม้าโอ้เรียบร้อยผมยิงม้าตายเองโอเคไป เอาละโอ้โหยังเยอะเลย โอ้หมาป่าเวียดหมาป่าครับ และลูกสุดท้ายครับปึ๊บ โอเค และจุด drop ไข่อีสเตอร์ของปราสาทแวมไพร์จุดที่หนึ่งคือตรงนี้ครับอ่ะเก็บเลยแล้วเราไปดูจุดที่สองกันนะฮะเดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน และจุดที่สองคือตรงนี้ครับเก็บมาโอเคเหลือแค่อันเดียวแล้วคือแลบเทสลานะครับจุดต่อไปโอเคไปจุดต่อไปกันเลย และตอนนี้เราก็มาถึง แลบเทสลาแล้วครับมาลุยกันเลยครับเดี๋ยวเราจะเสกบอสนะฮะมาเก็บของกัน และตรงนี้คือจุดเก็บไข่ทองจุดสุดท้ายครับเก็บเลย เรียบร้อยแต่ภารกิจผมเสร็จไปแล้วนะฮะ โอเคพร้อมเดี๋ยวผมจะเรียกลูกน้องไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะอาหมาสี่ตัว ปึ๊บหมาอีกสี่ตัว ปึ๊บหมาอีกสองตัวมีแต่หมาเลย ปึ๊บหมาป่าอีกหนึ่งตัว เอาเฮ้ยเราไปไหนอะ มาคาบรอยปึ๊บ หมาป่าอีกสอง ปึ๊บหมาป่าอีกสอง ปึ๊บ เอ้า หมาป่าตัวใหญ่ ซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้หมาหมาผมเรียบร้อย หมุนเลยปึ๊บ เราก็แค่ยืนดูเฉยๆนะตอนนี้แล้วก็เอาสายล่อฟ้าไปวางข้างนอก โอเคดนตรีลิขสิทธิ์นะฮะขอปิดเสียงแป๊บหนึ่งครับ อ่าแล้วดูไม่ต้องทำอะไรครับโอ้โหหมัดเดียวจอดโอ้โหตุยโอ้โห สวยไม่มีตัวไหนวิ่งมาตีผมนะเอามีว่ะข้างใน เอาแล้วเข้าไปตีในนู้นเลย เอาล่ะท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็มาถึงยังจุด แปดหมื่น เมตรแล้วครับและนี่คือผลผลิตทั้งหมดที่ผมได้มานะฮะไข่จำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยผลครับไม่ได้มีแค่ตรงท้ายรถไฟนะฮะยังมี ข้างหน้าด้วยฮะกิ้งลงไปข้างล่างอีกหนึ่งอันนะครับมาปกติแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มเปิดจากอันเล็กก่อนใช่ไหมฮะแต่ผมจะเริ่มเปิดจากอันใหญ่ก่อนเลยเก็บอันใหญ่มาเก็บมาเก็บมาเก็บมาเราได้ไข่อันใหญ่มาเอ่อ กี่ฟองวะไหนดูซิ ห้าฟองครับผมมาขอดูหน่อยถือว่าห้าฟองนี้จะมีบอสอยู่ด้านในหรือเปล่าซึ่งผมมั่นใจว่ามันต้องมีแหละถ้าไม่มีมันจะเป็นไข่ใบใหญ่ไปทำไมอ่ะมาก่อนที่เราจะเปิดนะฮะผมขอหมุนคันโยกก่อนแล้วกันครับ หมุนเลย ปึ๊บโอเค หมุนละอ่ะเปิดไข่ใบเล็กเป็นพิธีก่อนปึ๊บอ่ะสมบีโอเคบอสกระต่ายมาแล้วฮะ ฮ่าฮ่า ไป หมาป่าเหรอเฮ้ยซอมบี้เหรอซอมบี้เอ้าซอมบี้ เอ้าคาร์บอย ได้ไงเนี่ยแล้วบอสอ่ะ โอ้ตายแล้ว ปึ๊บ ไปคาร์บอย โอ้บอสไม่ออกเลยอ่ะ ไป ไปจัดการมันลูกพ่อ ไป หมาป่าตัวใหม่ ไปเล่นมันลูก เฮ้อโอ้ซอมบี้ระเบิดก็มีครับผม แต่ว่ามันเป็นพวกเดียวกัน <laughs> โอเค ไปหมาป่าตัวใหม่ เอาไม่มีบอสเลยเหรอ โอ้ เอาซอมบี้ระเบิดอีกแล้ว <laughs> บึม ไป หมาน้อย ไป เราฝูงหมา ไปอีก โอ้โห ฝูงหมาอีกแล้ว ไม่คิดจะสุ่มอย่างอื่นให้เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่มีบอสจริงเหรอวะ โอ้ มีแต่หมาป่า ไม่มีบอสเลยอ่ะ มาสงสัยต้องเอาไข่มาเปิดด้านล่าง เฮ้ย มันจะเข้าถึงแล้วเว้ย มันจะเข้าถึงแล้ว หมาจัดการมันลูกพ่อ โอ้โห จบครับผม <laughs> สรุปลูกใหญ่ๆ ไม่มีบอสออกเลยอ่ะ สรุปมันมีบอสไหมเนี่ย แล้วใครบอกผมว่ามันมีบอสวะ จริงๆมันควรจะออกบอสสักตัวสิ แต่เปิดมาไม่ออกเลยอ่ะ อืม มีแต่หมาป่าครับ โอ้เซ็งว่ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้อาชีพใหม่สำหรับเพื่อนๆคิดว่าดีหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะดีมากครับเพราะว่าเราสามารถสร้างตัวถ่วงช่วยให้เราเนี่ยฟาร์มหรือว่ายืนดูเฉยๆได้แบบชิวๆเลยนะฮะเราไม่ต้องลงมือเองไงแค่ปล่อยให้ลูกๆเราที่ออกมาเป็นไข่เนี่ยไปจัดการศัตรูก็พอแล้วนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะขอโทษด้วยนะครับคลิปนี้ไม่มีบอสเลยนะฮะผมก็เข้าใจว่าไข่ใบใหญ่เนี่ยมันจะต้องมีบอสออกมาแน่นอนแต่สรุปไม่มีเลยครับโอเคงั้นก็คลิปนี้นะครับคุยเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ